โศกาเศร้าของคนเฮา
อันนี้เอิ้นดวงวิญญาณพระคุณเจ้า
เมื่อพ้อยผ่าน
เอิ้นดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับมารับการกุศล
ละจากของรักของชอบนั้นใจสะบันเจ้าสันสวง มนุษย์โลกน้อลมกวงมีกิเลสและตัณหาย่อมโศกาลำพันบ่ต่างกันน้อกิ่งแท้ อันว่าความนอตายนี้เป็นของจริงแน่แน่ตายถมดินเนื้อสินเนาคนทุกคนทุกคนนาทาง เว้นแม่นบ่ มี ละสื่อว่าความนอตายนี้มันแน่แน่ถาวร คือคำสอนที่สัตย์จริงดอกเที่ยงตรงคือเขา ละบ่ ตายนุ่มก็ตายเฒ่าบ่ ตายเหงาก็ตายภาคจากกันไปคนละคำแสนสิเอิ้นกะบ่เห็น คุณโยม มา ลาตายอีหลีบ่แม่นตายเนาะเล่นเล่นเช่นพวกหมู่ละครหนังสายามเขาแสดงโอ เทศให้สมแต่เป็นเรื่อง และเพียงแต่บทละครเล่นบทละครตามหน้าที่ บาดว่าแม่นางไก่ยวันตายอีหลี แสดงเอากะบ่ได้ คันตาย แล้ว ก็เน่าเหม็นนั่นละนา ศรัทธา โยม คือแม่นางไกยวันนี้ละเพิ่นเนาะตายไป ไผกะเฮหนหาว่าอยากเห็นเนาะเจอพ่อ ละลูกหลานรอคอยท่าค่ำแลงมา ได้นั่งจ่ม ละมาอยากเห็นดีหนอ มาอยากพบแท้ละหนอ รอแล้วกะทอรอ ละคิดอยากพ้อก็บ่พ้อ โอ้หนอว่าเวรกรรม คิดอยากเห็นกะงวยงง ซ้ำบงน้ำบ่เห็นเสียละ ละดวงเดือนดาวอยู่เทิงฟ้า สุริยาเอ๋ย กะคอยค่ำ โอ้ย ตะวันลงค่ำแล้ว ตะวันพุ่งจั่งอวยมา บาดว่าแม่นางไกยวันนี้ละนา บ่ฮู้หน่วยพระจันทร์ทิศ คิดจากหาทาง